สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะก็เป็นโป๊ยเซียนที่เราปลูกเอาไว้ในกระป๋องดำกำลังออกดอกดกๆสวยๆให้ได้ชมแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาปรุงสูตรดินสำหรับปลูกต้นโป๊ยเซียนให้ออกดอกดกออกดอกสวยๆแบบนี้ทั้งปีนำมาฝากกันค่ะ นี่ก็เป็นโป๊ยเซียนพันธุ์คริสต์มาสค่ะที่เราได้ทำการขยายพันธุ์ใส่กระถางเล็กเอาไว้นะคะ ดูขนาดลำต้นและกระถาง ตอนนี้ลำต้นก็ได้โต ส่วนกระถางก็เล็กไปแล้วค่ะสำหรับการอยู่ของต้นโป๊ยเซียนค่ะ เมื่อขนาดลำต้นเขาใหญ่ขึ้น แต่เขาก็มีรากที่ต้องการหาอาหารได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้เขาได้แล้วค่ะ มาดูส่วนผสมดินปลูกที่เราปลูกไว้ในกระป๋องกันค่ะ นี่ค่ะก็มีปูนขาวค่ะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ นี่ก็จะเป็นเปลือกกล้วยค่ะ เปลือกไข่ค่ะ แล้วก็จะมีดินร่วนค่ะ ดินร่วนที่เราได้ขุดนำมาจากสวนค่ะ นำมาตากแดดฆ่าเชื้อประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงสูตรดินปลูกที่เราชอบปลูกต้นโป๊ยเซียนของเรากันเลยค่ะ นำทุกอย่างนะคะที่เราเตรียมมาค่ะ นำมาผสมให้เข้ากันให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกะปริมาณเอาค่ะ แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ปุ๋ยคอกนี่ที่เราใช้ค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกเก่าค่ะ นี่ก็จะเป็นเปลือกไข่ค่ะทุกคน เปลือกไข่ช่วยเสริมแคลเซียม ทำให้ต้นโป๊ยเซียนของเราแข็งแรง ออกดอกสวยค่ะ นี่ก็เป็นสูตรการปลูกต้นโป๊ยเซียนในหนึ่งกระป๋องค่ะ ดินที่เราขุดมาจากสวน เราก็พยายามทุบเขาให้ป่นแล้วก็ละเอียดที่สุดค่ะ วันนี้เราก็จะย้ายต้นโป๊ยเซียนพันธุ์คริสต์มาสนะคะ นำมาปลูกลงกระป๋องกันค่ะ โป๊ยเซียนพันธุ์คริสต์มาสเป็นพันธุ์แคระดอกสีแดงนะคะ เราก็จะมาปลูกย้ายลงกระป๋องกันค่ะ กระป๋องที่เราเลือกนำมาใช้ในวันนี้ก็เป็นกระป๋องดำเบอร์สิบแปดค่ะ ในราคาใบละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก้นกระป๋องเราก็ใส่ดินลงไปก่อนค่ะ แล้วก็จะมาลองก้นกระป๋องด้วยเปลือกกล้วยค่ะ นี่ก็เป็นเปลือกกล้วยที่เราได้ตากจนแห้ง เขาก็จะมีสีดำนะคะ เราก็จะวางกระถางนำลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ดินไม่ต้องให้ล้นกระป๋องมากค่ะ การย้ายกระถางปลูกนะคะ เราก็จะนำดินเก่าลงไปด้วยค่ะ ดินที่ดี ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกโป๊ยเซียน รากเขาก็จะชอนชัยออกมา ให้เราเห็นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ การที่เราเปลี่ยนจากกระถางที่เล็ก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้น ก็ทำให้ต้นโป๊ยเซียนของเรา รากหาอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ เมื่อรากหาอาหารได้เยอะขึ้น ก็จะทำให้ลำต้นสูงใหญ่ แตกกิ่งก้าน แล้วก็ออกดอก ได้ดกเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ดินก้อนที่ใหญ่ๆ เราก็จะต้องพยายามทุบให้เขาป่นให้เขาละเอียดค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนจากกระถางปลูก เป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้นก็คือกระป๋องดำค่ะ ก็ช่วยให้ต้นโป๊ยเซียนของเราเจริญเติบโตได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ การใส่ดินเราจะใส่ให้พร่องจากปากลงมาค่ะ เพื่อที่จะเราจะได้เก็บเอาไว้เติมสารอาหารต่างๆค่ะ เมื่อเวลาสารอาหารเขาหมดลงค่ะ เราก็จะได้เติมปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยหมักต่างๆ ให้ลำต้นเขามีสารอาหารต่างๆ เลี้ยงต่อไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการปลูกต้นโป๊ยเซียนพันธุ์คริสต์มาสของเรา เราก็ชอบเลี้ยงต้นโป๊ยเซียนให้ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ออกดอกสวยๆนะคะ แต่ถ้าให้เราซื้อกระถางแบบกระถางปูนมาปลูกเยอะๆ เราก็ไม่ค่อยมีทุนที่จะซื้อมาค่ะ เพราะว่ากระถางปูนก็มีราคาที่สูงค่ะ เราจึงเปลี่ยนจากกระถางใบใหญ่กลายเป็นกระป๋องแบบนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกต้นโป๊ยเซียนของเราให้เป็นพุ่มที่ใหญ่แล้วก็ออกดอกดกๆแบบนี้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกส่วนมากที่เราเน้นนำมาใส่ต้นโป๊ยเซียน ก็จะเป็นปุ๋ยคอกขี้ไก่ค่ะ เขาก็จะช่วยให้กัดสีสวยค่ะ ดอกสีเข้มนะคะ แล้วก็ออกดอกดกๆแบบนี้ค่ะ และวันนี้ก็เป็นการผสมดินปลูกที่ปลูกในกระป๋อง ได้นำมาฝากทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ